สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนของผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างน้อยพาเพลินสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกๆประเทศด้วยครับเด้อ ครับพี่น้องมื้อนี้ก็ แมคโครแล้วก็รถเครนก็ได้ลงพื้นที่นะครับทำ กำแพงกั้นแนวเขตด้านหน้าออฟฟิศผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แล้วนะครับพี่น้อง อย่างเข้ามาชมบรรยากาศกันครับผมสวัสดีตอนบ่ายๆด้วยนะครับผม ครับพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มทำแล้วนะครับ แล้วบ่มือนี่ทั้งนี้ ไอเทเทปูนมันนี่เสร็จไหม
วันนี้ไม่ได้เท
น่าจะใส่แบบก่อนเนาะ ครับพี่น้องอันใส่แบบก่อนพี่น้องสร้างมาอื่นอื่นเทแล้วเป็นมือ
เพราะว่าผมจะเลี้ยงตั้งเสาไล่หันไป
อ๋อ ตัดเลยป่ะ
มองพูนอุดอุดน้ำไว้ก่อนก็ได้
ตัดเลยครับปิดตัวผมเลยเดี๋ยวผมไปปิดสวิตช์ให้
ครับ
โอเค
คนแจ้งทาง
ได้ได้เดี๋ยวผมไปปิดสวิตช์ให้ <coughs> ครับพี่น้องมาเบิ่งมาแย่งซอยสร้างครับผมมาดูช่วยช่างนะครับ แต่งหน้าเข้าไปหอดกกล้วยอยู่เด้นี่บอกมันจะหอดกกล้วยอยู่
แม่นฮอดกกล้วยแล้วครับ
เพราะว่าเอามือมันฮอดด้วยไปเอาหน้าบัดนี้ได้ได้เพราะว่ามันจะมาได้เป็นทีแล้ว
แล้วก็จังจังว่ากัน
มามา เดี๋ยวจะได้ ปิดน้ำให้เพื่อนกันพี่น้องคนที่ตัดท่อออกครับผมปิดน้ำก่อนนะครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้ว เริ่มดำเนินการแล้วเดี๋ยวช่างน้อยไปปิดสวิตช์ก่อนนะครับ พี่อันนั้นตัดทำได้ก็ตัดออกรถเด้อ เดี๋ยวไปปิดน้ำให้ เดี๋ยวปิดน้ำให้ ครับผมไอ้แมคโครของเราจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ แมคโครของเราอยู่ฝั่งนี้ อยู่ฝั่งนี้พี่น้อง จะได้แต่งถนนเพื่อว่า จะ ใช่ละ พอแตกอยู่ป่ะ แต่งถนนเพื่อว่าจะเอาเสาลงคุณครับผมเดี๋ยวผมไปปิดน้ำให้เพื่อนก่อนพี่น้อง ไปปิดน้ำก่อนนะครับ <laughs> พอดีครับพี่น้องทางไหนต่อไปเห็นป่ะ น้ำเขาตัดออกได้บัดนี้เขาจังต่อไม่กันเลยครับผม ได้ปิดน้ำก่อนสักครู่นะครับ รถเครนก็จะเข้าไปไปอีกฝั่งหนึ่งครับผมจะอ้อมไปด้านหน้า ด้านหน้าหอพักนะครับผมอ้อมไปพี่น้องอ้อมอ้อมมาพี่อ้อมอ้อมมานี่นะครับแล้วก็จะเอาลงฝั่งนี้ เพราะจะได้ขุดเจาะฝั่งนี้นะครับผม เดี๋ยวปิดสวิตช์น้ำก่อน แดดครับพี่น้องฝนเศร้ากับแห้งแดดครับผม โอ้สุดยอดเลย ฝนหยุดแล้วแต่ว่าแดดมาก ปิดสวิตช์ก่อน นี่ก็จะเอาเสามาลงรถเข็นเอาเสาลงนะครับ นี่คือสวิตช์ไฟนะครับผม เอา ดับตัวนี้ ครับจะมาถึงต้นกล้วยต้นนี้แหละครับผม ครับพี่น้องประมาณจากนี้ไปอีก ฮอดสุดเท่านั้นกับประมาณยี่สิบเก้าครับผม ครับแมคโครของเราจะอยู่ฝั่งของเรานะครับ แมคโครอยู่ฝั่งนี้ครับผม โอ้อากาศร้อนครับพี่น้องร้อนครับ เดี๋ยวช่างน้อยไปเอาเลื่อยก่อนน้ำเจ้ามีเลื่อยปะแมคโคร เดี๋ยวผมเอาไปตัดให้ก็ได้
เป็นผมไว้อุดไว้ที่ก่อนนะเขาจังต่อไหม
แมนแมนตัด
ก็ไม่โค้ยางไปได้
ได้ได้เลื่อยเงี้ยประกาศหมดแล้ว
มันยันเหยียบคอเรา
ท่อข่อยแต่ท่อต่อไป
โอ้
พอเข้าได้นี่
มันมันไปทางใดครับมันมัน
มันมานี่แล้วพอตีนไปนี่แล้วมันมันมันแตกซื้อ เลยตัดออก ครับ เริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มลงมือแล้วนะครับ เริ่มลงมือแล้วครับพี่น้อง รถเคนคันนี้แหละครับพี่น้องรถเคนใหญ่ รถเคนใหญ่มาแล้ว เอาเสาขึ้นรถนะครับเอาเสาขึ้นรถเพื่อว่าจะเอาไปลงฝั่งนู้นครับผม รถเคนมาสองคันครับพี่น้องมาสองคันพี่น้อง อากาศร้อนมากครับตอนนี้ ร้อนมากร้อนมาก สุดยอดอากาศสุดยอดเลย เริ่มดำเนินการแล้ว ฟอเฮ็ดฟอแล้วเพราะอย่างพี่น้องว่าฝนไกลเบิดแล้วครับผม อันนี้คือ ชุดหางเครื่องเราเอามาตากแดดครับพี่น้องหลังจากที่ฝนตกมาหลายวันนะครับ อันรถผู้จัดการนี่ลุยครับพี่น้องมา ถ้าน้องหน้าหางเคียงซ่อม มาดูการทำงานของช่างครับผม เอาลงบ่พี่ เอาลงมาเป็นบ่ โอ้พี่น้องเอาลงมาเนี่ยพี่น้องมาได้เอาขึ้น <laughs> เขานึกว่าจะเอาเอาขึ้นได้ดิ โอเคโอเคครับผมเอาลงมาจากรถครับผม เพราะเพิ่นมาส่งสองคันครับพี่น้อง แดดร้อนครับ ร้อนมากเลยนะครับ นะครับคันหนึ่งพี่น้องกำลังมา คันหนึ่งกำลังมานะครับ มีสองคันรถเครน ครับก็ มัดเหล็กนะครับมัดเหล็กเทคานพี่น้องมันนี่มัดเหล็กเทคานเลยครับผมเทคานใส่เลยนะครับตรงนี้ วางระดับน้ำด้วยนะครับผม วางระดับน้ำน้ำครับพี่น้อง
ที่เวลาวัดลงอย่างนี้เมตรห้าสิบแล้วก็จากหลอนน้ำสี่ไปตั้งอยู่
เริ่มดำเนินการแล้วนะครับผมตอนนี้ ที่กั้นเขตแดนฝั่งด้านหน้าออฟฟิศครับผม มาเก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งครับพี่น้องว่าเฮ็ดฮอดใส่แล้วนะครับเนาะ แดดคักแดดแน่เถอะเนาะ <laughs> มันมักฝนตกนี่น้อยเข้าหน้าแนวบ่
นั่นเพราะว่าหนาว
เออย่ำแดดก็ว่าแดดเนาะไง สุดยอดพี่น้องแดดก็แดดคักหนาวก็หนาวคัก นี่คือด้านหน้านะครับผม โอ้ยเขาหุ้มก่อนพี่น้องเขาหุ้มก่อน หุ้มก่อนเขาหุ้มก่อน เริ่มแล้วเริ่มแล้ว เริ่มปรับดินแล้วนะครับ แมคโครท่านั้นก็เริ่มปรับดินเข้าพี่น้องปรับดินเข้าไปใน ให้มันเข้าไปเลยสุดยาวที่สุดครับพี่น้อง เข้าไปน่าจะประมาณต้นต้นกล้วยครับผมต้นกล้วยด้านนู้นนะครับผมพี่น้อง โอ้ยสุดยอดอากาศสุดยอดเลย สุดยอดมากเลย ลุยลุยลุย วันนี้จะใส่แบบไว้พรุ่งนี้จะเทปูนวันเดียวเสร็จนะครับเนี่ย มัดเล็กแล้วแล้วก็จะใส่แบบพี่น้องใส่แบบเทปูนครับผมวันนี้มื้อเดียวก็เสร็จพลางว่า วันเดียวก็เสร็จนะครับ ห่อนพี่น้องห่อนห่อน เพราะว่าสร้างเพิ่นฝ้าเฮ็ดฝ้าแล้วครับผมรีบทำรีบเสร็จนะครับ รีบทำรีบเสร็จ ครับพี่น้องตอนนี้ผมก็มาเอาเอาที่ปิดท่อนะครับจะได้ไปตัดออกครับผมนะครับ แล้วก็เอา กาวที่บ้านพ่อก้านมาแล้วก็เลื่อย นี่ครับผม เลยครับพี่น้องโอ้ยหอนมากินน้ำครับพี่น้องมากินน้ำที่บ้านแล้วก็จะออกไปตัดท่อให้รถแบ็คโฮนะครับให้รถแบ็คโฮคนทำงานได้สะดวกสะดวกครับพี่น้องนะครับ รวมแรงรวมใจกันครับผมเป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลินด้วยครับเด้อครับผมมื้อนี้อัปเดตให้พี่น้องเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้วอาณาจักรแสงทองฟินแลนด์นะครับเนาะ มื้อนี้สร้างเพิ่นกับสิใส่แบบไว้ใส่แบบพรุ่งนี้เทปูน วันเดียวก็เสร็จนะครับพรุ่งนี้นะครับเนาะเราหลุนเราชมเป็นกำลังใจน้ำกันครับพี่น้อง ในน้ำปลาคลิปนี้ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ดูคลิปจนจบในข้างโฆษณาขอบคุณ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจให้ช่องช่างน้อยพาเพลิน สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับโชคดีไม่ใช่ครับเดี๋ยวไปตัดทอกันพี่น้อง